อ้าว สวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะผมเจกมากาเสะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาออกไปดูนะครับว่า เพื่อนๆเราก็ออกมาช่วยกันกำจัดนะครับ กำกัดไอ้ จำกัดไอ้ปลาคางดำเนี่ยนะครับ ก็ช่วงนี้มันลอยนะครับ อากาศมันอย่างนี้ด้วยนะครับ งานไม่มีด้วยก็เดี๋ยวไปกันครับ แต่คงไม่ได้เอาอะไรไปนะครับ คงจะไปถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ แล้วกะว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามีโอกาสนะครับจะเอาไปให้เยเทืองอตอรี่นะครับ ช่องเยเทืองอตอรี่นะครับ ทำอาหาร หนึ่งเมนูนะครับ แกล้งแกปกติแกไม่ค่อยทำปลาด้วยนะ เดี๋ยวจะลองเอาไปดูว่าวันนี้จะเป็นไงครับ ไปด้วยกันครับผม คือต้องขอบอกก่อนนี้ครับไอ้ปลาคางดำเนี่ยครับเราก็มันกินได้นะครับ มันกินได้ เอามาตากแดดเดียวอะไรเนี่ยเฟี้ยวเลยนะครับ ก็ ใครจับขึ้นมาได้ก็อย่าปล่อยมันลงไปครับ เอามากินเอามาทำอะไรอย่างนี้ไปนะครับ ไม่ต้องปล่อยมันลงไปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสงสารมันนะครับ มัน มันมาทำลายระบบนิเวศบ้านเรานะครับ ต่อไปเราก็จะไม่เหลืออะไรนะครับ ไปครับ ไปเราไปดูกันนะครับ ช่วยๆกันครับ คนละไม้คนละมือมันก็หมดไปเองครับไอ้ปลาคางดำเนี่ย ไปครับ ออกไปดูกัน อ่า ข้างหลังผมนี้ก็เป็นสวนเฉลิมชัยนะครับ เป็นที่ที่ผมชอบมานั่งเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยมา มันอยู่ติดริมน้ำนะครับ ริมคลองที่เรา มานี่ปลานะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีคนมาหานะครับ ก็เดี๋ยว จะให้ดูนะครับคร่าวๆ นี่ นี่นะครับ คือวันนี้นะครับ ผมจะออกมาพอดีผมนัดพวกผมไว้ เดี๋ยวจะไปเอาไอ้คางดำไปฝากช่องเยเทืองสตอรี่นะครับ ให้แกไปทำกับข้าวโชว์ในรายการนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว รอเพื่อนก่อนนะครับ อ่า นี่ภาพบรรยากาศสวนนะครับคร่าวๆนะครับสวนนี้จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ เช้าๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สะพานเลียบริมน้ำเนี่ยยิงยาวไปถึงวัดหลวงพ่อโตเลยนะครับ ก็แวะมานั่งเล่นมาออกกำลังกายกันได้ครับผม ใกล้เคียงนะครับ เชิญนะครับ ฟรี
มาครับ
ใช่หมดนะเนี่ยเพื่อนๆ
ใช่หมดเลยครับคางดำงั้นนะพวกนี้
คางดำมั้งนะครับ
ถ้าปลานิลมันจะตัวลาย
เนี่ยลูกๆมันเลยนะ เหมือนเพิ่งออกอ่อนๆเลยนะครับเนี่ย เล็กๆเนี่ย
ๆคางดำงั้น
นี่เดี๋ยวผมพาไปดูชัดๆนี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย เนี่ยเห็นคางไหมครับเนี่ย ที่มาของมันนะครับเนี่ยคางดำเนี่ยครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับสามนิ้วสี่นิ้วครับที่ที่ผมยิงก็เนี่ยไซส์นี้นะครับยิง เอาขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม่ไม่กินก็โยนแม่งทิ้งไว้บนดินนะไม่ต้องโยนลงไปนะเพื่อนไม่ต้องสงสารหรอก อ่าเดี๋ยวดูกันชัดๆเนี่ยคางมันนะครับคางมันจะเป็นงี้ครับคางมันสีดำนะครับงี้นะครับนี่ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาสองตัวนี้ไปทำอาหารนะครับเนี่ยให้แม่ผมทำลงช่องเยเทืองสตอรี่นะครับผม
ฮะ
ไหนโอ้โหกลิ่นหอมลั่นเลย
ของพ่อ
<laughs> แม่ผม ช่องเยเทืองสตอรี่ครับนั่นลูกสาวเฮ้ย สวัสดีพ่อยัง
ซัดเต็มที่เลยมึง
แม่ เอาไอ้คางดำมาแลกหมูกรอบสองตัว
ตัวนิดเดียว
เอามาทำไมวะ เอามาทำไม
โธ่
แหมพ่อหนูเอาตัวใหญ่ๆมาให้พ่อจะกินหรือเปล่า
โธ่ ตัวจิ๊ดเดียว
นี่เดี๋ยวไปละไปไปให้เขาดูว่ามันเขาเรียกไอ้คางดำตรงไหนนี่เดี๋ยวอันนี้ชัดเจน ขอบคุณลูกชาย ขอบคุณลูกชายเดี๋ยวพูดตาม
ขอบคุณลูกชาย
ที่แสนประเสริฐ
ที่แสนประเสริฐ
เอาปลาคางดำ
เอาปลาคางดำ
มาฝากแม่สองตัว
มาให้กูทำไมวะ
<laughs> ไปกินไม่ด้วย
อ่ะแค่นี้นะทุกคน
อ่ะไปไปดูไปดูทำอาหารในช่องยายเทืองสตอรี่นะครับแม่ก็จะผัดพริกแกงนะครับอันนี้
เออพริกแกงมีหรือเปล่า
อร่อย อ่าผัดพริกแกง
ตัวเท่าขี้ตาเนี่ยนะ